بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين มีสี่ลักษณะ ซึ่งเป็น ลักษณะของชาวสวรรค์นะมาดูกันว่า อะไรนะ ยะกูลุลลอฮุตะอาลาอัลลอฮุซุบฮานะฮูทรงตรัสว่า อินนัลลซีนะฮุม เหล่าบรรดาบุคคลซึ่ง มินคัชยะติร็อบบิฮิมมุชฟิกูน อันเนื่องมาจากความเกรงกลัวพระผู้อภิบาลของเขานั้นมุชฟิกูนเขาเป็นผู้ที่มีความหวาดหวั่น มันหวาดหวั่นมันยิ่งกว่าความเกรงกลัวนะมันหวั่น กลัวที่จะไปเจอต่อหน้าพระพักตร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺสอบสวนไม่มีล่าม แล้วเราจะทำยังไงเนี่ยกลัวแบบนั้น นี่คือลักษณะที่หนึ่ง สองวัลลซีนะฮุมบิอายาติร็อบบิฮิมยุมินูน และเหล่าบรรดาบุคคลซึ่งที่ศรัทธามั่น บิอายาตะสัญญาณต่างๆของพระผู้บานของเขาอายะห์นี่มีสองลักษณะมีสองประเด็นนะอายาติหีหนึ่ง สัญญาณ สิ่งที่บ่งชี้ ที่อยู่ในอัลกุรอานและสุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่กล่าวถึง ความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ลักษณะของอัลลอฮ์นั่นคือ การชะรีอะห์บทบัญญัติของอัลลอฮ์ นั่นคือ อายะห์ต่างๆอยู่ในอัลกุรอาน สอง สัญญาณเครื่องหมายบ่งชี้ว่ามีอัลลอฮ์ในจักรวาลในดวงดาวต่างๆที่เราเห็นอยู่เนี่ยในมัคโลกทั้งหมดเลยในบ่งชี้ว่ามีอัลลอฮ์ มันจะเป็นไปได้อย่างไร ถ้าหากที่โลกมีความซับซ้อนมีความมหัศจรรย์ ระบบที่ลงตัว มันจะเกิดขึ้นเองโดยไม่มีคนสร้าง ในขณะที่เราเข้ามาในห้องเนี่ยมีโต๊ะเก้าอี้วางกัน แม้อาจจะไม่เรียบร้อย แล้วมีคนมาบอกว่าอยู่ดีๆมันก็จัดขึ้นมาเองไม่มีใครวางหรอกจัดขึ้นมาเองเป็นระเบียบมาเองเนี่ยเราก็ไม่เชื่ออยู่แล้ว แต่จักรวาลมีความยิ่งใหญ่มากกว่าแต่เพียงแค่เราไม่เห็นพระผู้สร้างแต่เห็นเพียงแค่ร่องรอย สิ่งที่บ่งชี้ว่ามีผู้สร้างคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอ่ะ นั้นลักษณะที่สองคือคนที่ยุมินูนศรัทธามั่นกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผ่านสัญญาณต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรามา สาม วัลลซีนะฮุม เหล่าบรรดาผู้ซึ่ง บิร็อบบิฮิมลายุชริกูนไม่ตั้งภาคีใดๆกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อเชื่อมั่นอัลลอฮฺเป็นผู้สร้าง เราก็เชื่อศรัทธากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มั่นในการอิบาดะห์ถวายการอิบาดะห์แด่อัลลอฮฺองค์เดียว สี่ วัลลซีนยุตูนะมาอาเตา และเหล่าบรรดาผู้ที่ให้ผู้ที่บริจาค มาอาเตาสิ่งที่เขาได้รับ คือคนที่บริจาคได้ให้ได้ทำบุญ ในทรัพย์ที่เขาได้รับที่อัลลอฮ์ให้กับเขามา วะกุลูบุฮุมวะจิละตุนโดยหัวจิตหัวใจของเขานั้นมีความหวาดหวั่น หวั่นเกรงอัลลอฮ์ หวั่นว่าอย่างไรนะวะจิละตุนหวั่นเกรงกลัวอันนะฮุมอิลาร็อบบิฮิมรอญิอูนว่าเขาต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ต้องตายเนี่ยต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ ในวันนั้นเนี่ยมองไปซ้าย ถ้าไม่มองไปซ้ายไม่เจอสิ่งใดขวาไม่เจอสิ่งใดข้างหน้าเนี่ย นรกความร้อนของนรกนั้น มาปะทะใบหน้าเราเนี่ยจะทำยังไงอ่ะ นั้นเขากลัวเนี่ยทำให้เขานั้นได้ทำความดีและโดยเฉพาะในการบริจาคในการทำทานในการให้ อูลาอิกะ บุคคลเหล่านั้นคือสิ่งบุคคลที่มีสี่ลักษณะดังกล่าวมานั้น ยูซาริอูนฟิลค็อยรอตเป็นเหล่าบุคคลที่รีบเร่งสู่ความดี วะฮุมลาฮาซาบิกูลและเขาเหล่านั้นก็จะได้รับความดีนั้น ใน ซาบิกูลเขาก็จะได้รับความดีอันนั้นซาบิกูลเป็นคนแรกๆเลย วะฮุมลาฮาซาบิกูลคือเขาจะได้เข้าสวรรค์คนแรกๆเลยได้ตามนั้น ตามที่ได้แข่งขันกันเมื่อได้วิ่งนำหน้ามาแล้วเนี่ยเรานำหน้ามาแน่นอนเข้าเส้นชัยไปก่อนเลยเข้าสวรรค์ไปก่อนเลย นั่นคือบทที่เราเรียนกันนะใครก็ตามที่เตาฮีดมั่น ชัดเจนเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะให้เข้าสวรรค์ไปในคนแรกๆเลย ชะฮรุลกะลิมาตอธิบายศัพท์นะ คอชยะติร็อบบิฮิมไอคอฟิฮิมคอฟิฮีการที่เขากลัวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามุชฟิกูน คอยฟูนนั่นแหละคือความหมายเหมือนกันนะ กลัวหวั่นเกรงหวาดหวั่นอันเดียวกันแต่เพียงแค่มันมีความรู้สึกว่ามันหวั่นมันกลัวมันยิ่งกว่ากลัวทั่วๆไปอ่ะ อายะติร็อบบิฮิม คำว่าอายะคืออะไรไออัลอาลามาต สัญญาณหรือเครื่องหมาย มาดี ไปที่ไหนแล้ว อัดดาละอะลัยที่บ่งชี้ว่ามีอัลลอฮ์เนี่ยเครื่องหมายสัญญาณที่บ่งชี้ว่าอ๋อมีพระเจ้านะโลกนี้มีผู้สร้างมีอัลลอฮ์อย่างแท้จริงนะ วะฮิยะนาวอานีมีสองประเภท หนึ่งอัลอายาตุซัมอียะห์ สัญญาณเครื่องหมาย อัสซัมอียะห์ที่ได้ยินมาคือในอัลกุรอานในสุนนะห์ ที่เราได้ยินมาเนี่ยอัลกุรอานกล่าวไว้หะดีษกล่าวไว้ยืนยันว่ามีอัลลอฮ์มีพระเจ้าสองวัลอายาตุอัลเกานียะห์สัญญาณต่างๆอัลเกานียะห์ในการสร้างในจักรวาลเนี่ยโลกภูเขาแม่น้ำดวงดาวจักรวาลต่างๆ มันจะเกิดขึ้นเองได้ยังไงอ่ะ หรือบางคนก็จะกล่าวว่าเชื่อนะว่าจะต้องมีผู้สร้างนะแต่ว่าผู้สร้างคือธรรมชาตินะธรรมชาติสร้างมา ถ้าธรรมชาติสร้างมามันได้สละสลวยถึงขนาดนี้เลยเลย อิสลามบอกว่า อัลลอฮ์ได้สร้างพระเจ้าอัลลอฮ์พระเจ้าเราเนี่ยคือเป็นผู้สร้าง ไม่ใช่ธรรมชาติ ยุมินูนไอยุซัดดิกูนเขาเชื่อเขามั่นเขาศรัทธาบิฮา กับสิ่งนั้น ว่าบิดีลาละติฮาอะลัลฮักและ สิ่งข้อบ่งชี้ที่ยันบนสัจธรรม เขาเชื่อคำมั่นในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ลายุชริกูนไอลายะบุดูนะฆอยเราะห์ เขาไม่ไปสักการะสิ่งอื่นที่นอกจากอัลลอฮฺ บิกุลียะ แบบทั้งหมดเลยนะ บิกุลียะทั้งหมดเลยอะไรก็ตามที่นอกจากอัลลอฮ์แล้วจะเป็นความศักดิ์สิทธิ์เป็นความขลังอะไรก็ตามจะเป็นเดือนเป็นวันอะไรต่างๆนานาก็ตามไม่มี ไม่ไปยึดไม่ไปถือนะลอฮิรอนทั้งภายนอกที่เราเห็นอยู่ วะบาตินะแล้วก็ภายในที่แม้เราไม่เห็น ไม่เชื่อ เขาเชื่อเขายึดก็เรื่องของเขานะแต่ถ้าเรื่องของอิสลามเรานั้น ไม่ยึดไม่ไปถือสิ่งใดนะ ลาอัดวาวะลาติยรอตาไม่มีการเชื่อในลางร้ายไม่มีการเชื่อในความขลัง ใดๆทั้งสิ้น ยุตูนะมาอาตาไอยุอตูนะมาวะตูเขาจ่ายเขาให้สิ่งที่เขาได้รับ กุลูบุฮุมวะญิละตุนไอคออิฟะตุนหัวใจของเขานั้นมีความหวั่นหวั่นเกรงกลัว ยูซาริอูนะไอยูบาจิรูนะรีบเร่ง วยะตะนาฟะซูนะและแข่งขันกัน อายะห์นี้ความหมายโดยรวมคืออะไรอัชชะรุอิจมาลี อธิบายอายะห์นี้ในภาพรวมนะ ยะซิฟุลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟีฮาซิลอายาตอัลมุอ์มินีนอายะห์นี้นะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้บอกลักษณะ ของผู้ศรัทธา บิอัรบะอิซิฟาตินสี่ลักษณะ ตัสตาวจิบุ มัดฮะฮุม สี่ลักษณะที่นำมาซึ่งการ สรรเสริญนะการชมเชย วัสนะและยกย่องนะ สี่ลักษณะที่โอ้โหดีมากเลยชมเชยต้องยกย่องนะคนที่มีสี่ลักษณะนะ นั่นคืออะไรล่ะหนึ่ง อันนะฮุมยัคชาวนะ อาซาบัลลอฮ์อัซซะวะญัลละเขาเกรงกลัวการลงทัณฑ์ลงโทษของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นับตั้งแต่หลุมกุโบรเลยเนี่ยวันถ้าอยู่ในกุโบรเนี่ย วันนี้เราไม่มีเสบียงเลยเนี่ย อะไรมันจะเกิดขึ้นล่ะ มันจะรอดไหมฟิตนะกุโบรเนี่ยการสอบถาม ของมะลิกินมุตในกุโบรเนี่ยเอาใกล้ๆตัวก่อนเลยและยิ่งไปกว่านั้นในอาคิเราะห์มันยิ่งกว่าในกุโบรนะ ในกุโบรเนี่ยอาจจะเป็นของ หนังตัวอย่าง แต่ถ้าของจริงคือในอาคิเราะห์นู่น ไม่กลัวหรือ นั้นบุคคลที่ลักษณะของมุมินเขาจะกลัวในสิ่งนี้นะวันกิยามะฮ์จะอยู่ยังไงจะเป็นยังไงนะ สอง วะยุซัดดิกูนะบิอายาติฮิเขาเชื่อมั่น ในสัญญาณเครื่องหมายต่างๆของอัลลอฮ์ อัลมุนัซซิละติ ที่อัลลอฮ์ประทานลงมาคือวงเล็บคืออัลกุรอานนั่นแหละ อายะห์บอกแล้วว่าอ๋อเครื่องหมายที่บ่งชี้ว่ามีอัลลอฮ์นั้นคือหนึ่งสิ่งที่เราได้ยินคืออัลกุรอานแล้วก็สุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสองสิ่งที่เราเห็นอ๋อจักรวาลเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ย นั้นเชื่อต่อมั่นว่าสัญญาณต่างๆที่อัลลอฮ์ให้มาในอัลกุรอานเนี่ยมันเป็นไปได้ยังไงคัมภีร์ที่กล้าประกันว่าสิ่งในกุรอานเนี่ยถูกต้อง 100% ไม่มีข้อใดผิด และสิ่งนั้นล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์กับมนุษย์ ถ้าไม่เชื่อหามาสักหนึ่งเรื่องซิที่มันไม่เป็นประโยชน์กับมนุษย์โดยที่ไม่มีอคติ ก็จะไม่มีอะไรนะ อัฟลายะตะดับบรูนัลกุรอานพวกท่านมีพิจารณาใคร่ครวญอัลกุรอานดอกหรือว่า วะลากานะมินอินดิฆอยริลลาฮ์หากกุรอานนี้ไม่ได้มาจากอัลลอฮ์คือกุรอานนี้เป็นความคิดของบุคคลใดก็ตามหรือแม้แต่เป็นความคิดของนบีก็ตาม แล้วว่าจะดูฟีฮิคติลาฟันกะซีรอแน่นอนเจ้าจะพบข้อผิดพลาด อันมากมาย กุรอานบทนี้การันตีว่าทั้งหมดเลยที่อยู่ในกุรอานนั้น เป็นสัจธรรมเป็นของจริง ไม่มีอะไรผิดพลาดอย่างไงก็อย่างนั้น นั้นพอเราไปดูนะแล้วกุรอานกล่าวถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นกุรอานบอกว่าโลกเรานั้น โลกเรากลม กุรอานบอกว่าโลกเรานั้นอัลลอฮ์สร้างกำเนิดจักรวาลนี้มาโดยการที่อัลลอฮ์นั้น ให้มันระเบิดออกมา นักดาราศาสตร์นักฟิสิกส์ เขาพยายามค้นคว้าว่าจักรวาลนี่มันเกิดมาได้ยังไงอ่ะ จนกระทั่งว่าไปค้นพบหลักวิจัยและเป็นหลักของเขาเลยว่ามันเกิดขึ้นมาจากการระเบิดครั้งใหญ่คือบิ๊กแบงนั่นแหละ ร่องรอยของการระเบิดนั้นยังอยู่ในจักรวาลนี้เต็มไปหมดเลยเนี่ย แต่กุรอานกล่าวว่าไง อวลัมยะรัลลซีนะกะฟะรู โอ้ผู้ไม่ใช่มุสลิมเนี่ยพวกเจ้าไม่ได้เห็นดอกหรือว่า อันนัสสมาวาตุวัลอัรฎ์พื้นแผ่นดินฟ้าและแผ่นดินคือจักรวาลนั้น กานาตารตกอเคยเป็นมวลเดียวกันเนี่ยเป็นอันเดียวกันเนี่ย ฟะฟะตักนาฮุมาต่อมาเราได้แยกคือให้มันระเบิดออกมาเป็นฟ้าเป็นแผ่นดินเป็นจักรวาล กุรอานกล่าวไว้ 1,400 กว่าปีที่ผ่านมาแต่มนุษย์เพิ่งค้นพบ ทฤษฎีบิ๊กแบงเมื่อประมาณ 40-50 ปีที่ผ่านมานี่เอง นั้นเนี่ยเป็น อายาตอัลกานียะห์ ที่อัลลอฮ์ให้เราเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วก็ในอัลกุรอานกล่าวไว้ ว่าบิดีลาละติฮาและข้อบ่งชี้ ต่างๆของเกาเลียของจักรวาลเนี่ย อะลาวูจูดีว่ามีอัลลอฮ์ มีพระเจ้าอ่ะมันจะเกิดขึ้นมาเองได้ยังไงอ่ะ กลางวันกลางคืนน้ำขึ้นน้ำลง ฤดูต่างๆนานา มันจะเกิดขึ้นเองแบบนี้หรือ ว่าซิดกี และเชื่อ ยุซัดดิกูนะ ริซาละติมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมการเป็นนบีการเป็นศาสนทูตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เชื่อ ว่านบีเป็นคนที่อัลลอฮ์นั้นทรงเลือกมา เป็นคนที่ นำคู่มือ ที่เป็นอัลกุรอานมาและสุนนะของนบีนั้นคือเป็นสิ่งที่มาอธิบายการอธิบายคู่มืออันนั้น นั่นคือลักษณะที่สองนะสามว่าอันนะฮุมบุคคลเหล่านั้น กอดิมตัสลูลิตินกัลอายะทำตาม กับเครื่องหมายอันนั้น ในอัลกุรอานที่มาเนี่ย สิ่งทั้งหมดที่อยู่ในอัลกุรอาน อยู่ในสุนนะของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เรียกร้องให้เรากลับมาคำว่าไงฟะอะลัมอันนะฮูลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ หะดีษทั้งหมดเลยที่อยู่ในนั้นก็คือกูลูลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ตุฟลิฮู วะลกัดบะอัซนาฟีกุลอุมมะตินรอซูลา เราได้แต่งตั้งรอซูลมาในแต่ละประชาชาติแต่งตั้งมาทำไมล่ะอันยะบุดุลลอฮะวะญตะนิบุตตอกูตให้เข้าถึงลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ คือสักการะอิบาดะห์กับอัลลอฮ์และวะญตะนิบุตตอกูตให้ละทิ้งชิริกทุกรูปแบบ นั้นเมื่อเชื่อมั่นในอัลลอฮ์เชื่อมั่นว่าอัลลอฮ์มีแล้วนั้น ก็ต้องทำตาม ซึ่ง ผลึก แก่นของการทำตามนั้นคือฟะลัมยุชริกูบิลลาฮิชัยอันอย่าได้ตั้งภาคีใดๆกับพระองค์ เมื่อเชื่ออัลลอฮ์ก็ 100% เนี่ยไม่ต้องไปพึ่งพาสิ่งใดแล้วมันจบที่อัลลอฮ์แล้ว ลาวอฮิรอนวะลาบาตินันว่าจะเป็นภายนอกหรือภายในคือไม่ไปยึดไปถือไปเชื่อ ในวันนั้นในวันนี้เดือนนั้นเดือนนี้ไม่ อยู่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันทั้งหมดมันมีทั้งดีทั้งไม่ดีเนี่ยแหละ เดือนทั้งหมดมีทั้งดีและไม่ดีเนี่ยแหละ มันไม่ใช่หมายความว่าเดือนมุฮัรรอมเดือนชาวะเดือนซะฟัรเป็นเดือนไม่ดีไม่ใช่ และถือว่าเป็นเดือนอัปมงคลไม่ใช่ นั่นคืออะกีดะห์เรานะ ถ้าอื่นแบบนี้นั้นแสดงว่ามันต้องไป กลับไปดูหลักของเราว่าอย่างไรในเรื่องนี้ นั่นคือข้อที่สามนะว่าไม่ชิริกในอิบาดะห์กับอัลลอฮ์ สี่เขียนไปเลยก็ได้นะจะได้รู้ วะอันนะฮุมและ บุคคลเหล่านั้น มีชิดดะตีซิกอติฮิม อันเนื่องมาจากการที่เขานั้นวางใจ มินคอฟิฮิมมินัลลอฮ์ วางใจและอันเนื่องมาจากเนี่ยซิกอติฮิมอันเนื่องมาจากการที่เขามั่นใจนะมันไม่ใช่วางใจนะ อันเนื่องมาจากการที่เขานั้นมั่นใจอย่างเข้มแข็ง ชิดดะแปลว่ารุนแรงแปลว่ามั่น เขามั่นใจในอัลลอฮ์อย่างมุ่งมั่นอย่างเข้มแข็ง มินคอฟิฮิมมินัลลอฮ์ เขาจึงเกรงกลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัซซะวะญัลละ อัลลายักบะละมินฮุม กลัวว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะไม่รับมาอวตูสิ่งที่เขาได้ให้ วะตะซัดดะกู และสิ่งที่เขาได้บริจาค ไปแล้วนะให้ไปแล้วก็ยังกลัวว่าเอ๊ะกลัวว่านี่ ถ้าอัลลอฮ์ไม่รับเนี่ยอะไรมันจะเกิดขึ้นมากลัวยังไม่รับนะก็จึงทำบ่อยๆ ซุมมะชะฮิดัลลอฮ์ละฮุมต่อมาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงยืนยัน ว่าคนเหล่านั้นเนี่ยสี่ลักษณะที่ผ่านมาเนี่ยยืนยันว่าอย่างไรล่ะ บิลมุนาฟะซาว่าเขานั้นเป็นคนที่แข่งขัน ฟีอาวยุฮิลค็อยริใน วิถีแห่งความดี อาวยุแปลว่าตอรีก็แปลว่าแนวทางหรือวิถีแห่งความดี เพราะว่าคนเหล่านี้สี่คนแน่นอนเขาแข่งความดีกันนะ วะอัคบารอและอัลลอฮ์บอกแจ้งกับเขาว่าอันนะฮุม เขาเหล่านั้นกัดซาบกูได้แข่งขันกัน อันนะฮุมกัดซาบกูฆอยรอฮุมอิลัย คนอื่นก็แข่งขันกันเช่นเดียวกันเลย เอาใหม่นะ อัลลอฮ์แจ้งว่ากัซบกุว่าเขานั้นจะเป็นคนแรกๆ ฆอยรอฮุมอิลัยที่จะได้รับความดี ที่จะได้รับความดีมากกว่าคนอื่นเนี่ย ฆอยรอฮุมอิรอบเป็นมัฟอูลุนบิ คนที่พยายามที่จะไปสวรรค์เนี่ยก็มีเยอะนะแต่คนเหล่านั้นนั้นซาบกูไปถึงก่อน คนที่มีสี่ลักษณะดังกล่าวนั้นซาบกูจะไปถึงความดีก่อน ฆอยรอฮุมก่อนคนอื่น อิไลฮาที่พยายามที่จะไปสู่ความดี พูดง่ายๆคือคนเหล่านี้ได้เข้าสวรรค์ก่อน ได้รับความโปรดปรานก่อนคนอื่นถ้ามีลักษณะสี่ข้อนี้ง่าย อัลฟาวาอิดสาระที่เราได้รับจากอายะห์นี้นะ เอาวะลันข้อแรกเลยวูญูบุลคอฟิจำเป็นที่จะต้องกลัวมินอาซาบิลละห์อาซาบการลงทัณฑ์ของอัลลอฮ์นะ เจ็บปวดรุนแรงยิ่งไม่มีอะไรนะ เอาว่าเจ็บ อัลลอฮ์ เรียกคนที่มีความสุขที่สุดในดุนยานี้มาเนี่ย เสร็จแล้วไอ้คนเนี้ยมันเป็นชาวนรก อัลลอฮ์ลองชุบมันไปลงนรกก่อนชุบไปแล้วคือชุบแล้วก็ขึ้นมาเนี่ยแล้วถาม ชาวนรกที่เคยมีความสุขมากที่สุดในดุนยานี้ รู้สึกยังไงเนี่ย ชาวนรกคนนั้นกล่าวว่ายาอัลลอฮ์ ความสุขที่ผ่านมาในดุนยาที่มันสุขที่สุดเนี่ยมันเหมือนไม่มีความสุขเลยเพียงความสุขกับความทุกข์ความเจ็บปวดเพียงแค่พริบตาเดียวในนรก และถ้าหากว่ามันอยู่ในนั้นชั่วกับชั่วกันอะไรมันจะเกิดขึ้นอิยาซัมบิลละห์เลยนะ นั้นให้เรากลัวสิ่งนี้นบีจึงกล่าวว่า อิจจักิลละห์ วะลาบิชิกิตัมรอเตนจงกลัวอัลลอฮ์คือกลัวการลงทัณฑ์ในนรกกลัวลงทัณฑ์ของอัลลอฮ์เนี่ย กลัวให้เยอะๆและให้ทำทานให้มากๆแม้การทำทานเพียงเล็กน้อยมีน้อยก็ทำน้อยต้องทำไปมีเยอะต้องทำเยอะ แม้ทำทานเพียงพลัมเพียงครึ่งซี่เนี่ยก็ทำเถิดอะไรเล็กนิดน้อยก็ทำไป ในอัลกุรอานบทนี้นะ อัลลอฮ์ทรงตรัสไว้นะวะลาอันนัลลซีนะซอละมู วะลาอันนะลิลลซีนะซอละมูมาฟิลอัรฎิญะมีอะ หากคนที่ ซอละมูเนี่ยคนที่คดโกงคือพูดง่ายๆคนที่เป็นชาวนรก มีสิ่งที่อยู่ในเจ็ดสิ่งที่อยู่ในพื้นแผ่นดินทั้งหมดเลยเป็นของเขานะ คนคนนั้นครอบครองทรัพย์สมบัติในดุนยานี้ทั้งหมดเลย วะมิสลาฮูมะอาฮู และอีกเท่าตัวเนี่ย ทั้งหมดในดุนยานี้เป็นของเขานะและได้อีกเท่าหนึ่งอะ ลัฟตาดาบิแน่นอนเขาจะทำนำสิ่งนั้นมาไถ่ตัวของเขา มินซูอิลอาซาบให้รอดพ้นจากการลงทัณฑ์ในนรก นะอย่างนี้ لو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به หากชาวนรกนั้น มีทรัพย์สิน ครอบครองทรัพย์สินในโลกนี้ทั้งหมดเลย หรือ อีกหนึ่งเท่าเป็นสองเท่าของทรัพย์สินที่มีในโลกนี้ มันไม่ใช่เพียงแค่แสนล้านนะมันไม่รู้มันเท่าไหร่นะ มีเท่าไหร่แน่นอนเขาต้องมาทุ่มเพื่อให้เขานั้นมาไถ่ตัวเขาจากนรก แต่ถามว่าทำได้ไหมไม่ได้ นั่นให้กลัวในสิ่งนี้ให้เยอะนะ นั่นในขณะนี้เราทำได้เล็กๆน้อยๆทำสม่ำเสมอ ให้รอดพ้น นั่นคือลักษณะของคนที่แข่งขันในการทำความดีนะสาเหตุข้อที่สองวูยูบุลอีมาน จำเป็นที่จะต้องศรัทธาบีอายาติละกับ เครื่องหมายต่างๆของอัลลอฮ์ ในอัลกุรอานในซุนนะห์ นั่นคืออายะห์เครื่องหมายที่บ่งชี้ว่ามีอัลลอฮ์นั่นแหละ ว่าบีดีลาละติฮีและนัยยะ อันแรกนี่ชัดเลย ว่าดีลาละอันนี้คือในว่าอ๋อมีอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์มุรอดกับจุดประสงค์ เช่นเราเห็นว่า ในพื้นที่เดียวกันเนี่ย พอเอาส้มเอามะนาวมาปลูกมันเปรี้ยว เอาทุเรียนมาปลูกมันหวาน เอา ฟ้าทลายโจรมาปลูกมันขมตรงเดียวกันนั่นแหละ แบบนี้มันมีความมหัศจรรย์นะมันมีนัยยะที่มีความสำคัญนะอันนี้เรียกว่าดีลาละ บ่งชี้ว่าจะต้องมีพระเจ้านะ เราเห็นไอ้กลางวันกลางคืนเนี่ยมันมี วงโคจรที่มันตรงอ่ะมันไม่ขยับเลยนะวันเวลาเท่านี้ เขาสามารถจะคำนวณวันเวลาวันนี้มักริบเท่าไหร่ดวงอาทิตย์ตกกี่โมงดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้ากี่โมงดวงอาทิตย์ขึ้นกี่โมง เขาคำนวณได้อย่างไม่ผิดเลยเพราะอะไรเขาคำนวณไว้ว่าดวง อาทิตย์ ดวงจันทร์โลกเนี่ยมันโคจรเป็นอย่างไรเขาจึงสามารถคำนวณได้ ลักษณะที่วางโปรแกรมไว้แบบนี้มันเป็นมันไม่คลาดเคลื่อนเลยเนี่ย มันจะต้องมีคนที่วางโปรแกรมเอาไว้แล้วคนนั้นต้องมีความสามารถมีความละเอียดมีความยิ่งใหญ่ ไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าดีลาละ สิ่งที่บ่งชี้อัลลอฮ์มุรอดว่ามีว่าจุดประสงค์คือมีอัลลอฮ์มีพระเจ้าเนี่ยแหละ ชาติสามข้อที่สามตะฮรีมุชชิรกฮารามนะที่จะชิริกวิญามิอิอันวาอิฮิทุกชนิดว่าสวรีและทุกรูปแบบ ไม่ได้เลยชิริกทั้งคำพูดทั้งการกระทำทั้งการเชื่อ ให้ออกห่างจากสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ข้อแรกอันดับหนึ่งที่เราจะต้องกลัวนะ รอมานข้อที่สี่อัลอิฮติมามให้ความสำคัญ บิกุบูลอามาน ว่าอามานที่เราได้ทำนั้นได้รับการตอบรับไหม มินซิฟาตุซอลิฮินถือว่าเป็นหนึ่งในลักษณะของคนที่ซอและคนดีนะ ซอดากอฮ์ที่ทำไปละหมาดที่ทำไปฮัจญ์ที่ทำไปเนี่ยอัลลอฮ์รับหรือเปล่าเนี่ยเราก็ไม่รู้นะ มันทำให้เราได้ว่ามันต้องทำให้มากยิ่งขึ้นต้องมีความประณีตและเมียดละไมอยู่ตลอดเวลา ข้อมิซันข้อที่ห้าอิสติฮบาบุลมุนาฟะซะห์ สุนัตให้แข่งขันกันฟีอะมาลิลค็อยรในการทำความดี แข่งกันดีแข่งกันท่องหนังสือแข่งกันละหมาดให้แข่งแบบนี้ مناسبة الآية للباب ความสัมพันธ์ของบทนี้กับอายะห์เนี้ยสัมพันธ์กันอย่างไรล่ะ حيث دلت الآية อายะห์นี้บ่งชี้ الكريمة อายะห์ที่มีความจำเริญนี้บ่งชี้ على أن من اتصف ใครก็ตามที่มีลักษณะ بهذه الصفات กับสี่ประการที่ผ่านมา وطهر نفسه และทำให้ตัวของเขาสะอาด طهر แปลว่าให้สะอาด من الشرك จากชิริก المحبط للأعمال ชิริกที่เป็นตัวทำลายความดีขีดเส้นใต้เลยนะเขาพยายามเน้นนะว่าชิริกอะไรอะชิริกคืออะไรชิริกคือตัวที่ไปทำลายความดีนี่แหละชิริกคือสิ่งที่ไปทำลายไปกัดกร่อนผลบุญของการทำซอดาเกาะห์การทำฮัจญ์อุมเราะห์ละหมาดมันพังทั้งหมดนั่นคือชิริกให้ระวังสิ่งนี้นะให้สะอาดจากสิ่งนี้ใครที่มีลักษณะสี่ประการที่ผ่านมาฟะกอดิสตาวญะบะอัลญันนะห์สวรรค์เนี่ยจำเป็นที่จะต้องได้รับสวรรค์ต้องเกิดขึ้นกับเขาอิสตาวญะบะเขาวาญะบะเนี่ยแหละสวรรค์เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับเขาบีลาฮิซาเบนโดยที่อัลลอฮ์จะไม่สอบสวนนะวะลาอาซาเบนและอัลลอฮ์จะไม่ลงโทษนะทำไมล่ะลิอันนะบิซาลิกาเพราะการกระทำดังกล่าวสี่ลักษณะที่ผ่านมาเนี่ยวัดฮักก็อัตเตาฮีดเขาได้ทำให้เตาฮีดเป็นจริงแล้ววะฮาซาญาซาอุมันฮักก็กะฮูและสิ่งนี้แหละการเข้าสวรรค์โดยที่ไม่โดนอาซาบและไม่โดนลงโทษนั้นเป็นรางวัลเป็นการตอบแทนของคนที่เข้าถึงแก่นของเตาฮีด